สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันวิสาขบูชานะคะ แม่ต้อยกำลังอยู่ที่วัดบูรนะคะ วัดบูรพารามนะคะ อารามหลวงนะคะ วันนี้ที่วัดมีงานนะคะ จัดงานนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นพระธาตุนะคะ วันนี้เอ่อเอาออกมาข้างนอกให้ทุกคนมาทำบุญนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นเอ่อหลวงปู่ชีที่แม่ต้อยมาไหว้บ่อยๆนะคะ ทุกคนจะอยู่ข้างในนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศในงานนะคะ วันนี้มีกิจกรรมมากมายนะคะ จัดอยู่นะคะ เดี๋ยวนะคะเอ่อที่นั่งอยู่ตรงนี้นี่คือใบตองนะคะ จะเป็นจิตอาสาจะอยู่ในมุมนี้ค่ะ ทุกคนนั่นนะคะเนี่ยนะคะ จุดนี้นะคะจะเป็นจิตอาสาดูแลบริเวณนี้อยู่ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะดูรอบๆนะคะ อันนี้ก็จะมีเก้าอี้ให้ทุกคนได้นั่งนะคะ อันนี้จะเป็นพระอุโบสถนะคะ เดี๋ยวจะมีผู้ว่ามาเปิดงานนะคะ แล้วก็มีท่านอธิบดีก็มาในข้างในนี้ค่ะ เมื่อกี้แม่ต้อยเข้าไปนั่งสมาธิมาแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ อ่า วันนี้ก็จะมีดนตรีไทยมาบรรเลงด้วยนะคะ จากโรงเรียนรามค่ะทุกคน นี่นะคะ อยู่ตรงนี้เลย น้องๆเก่งมากค่ะทุกคน นี่บรรเลงเพลงไทยเพราะๆค่ะทุกคนเนี่ยเสียงเงียบไปแล้วค่ะ ขึ้นเพลงใหม่แล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ วันนี้มีโอกาสได้มาที่นี่นะคะ วัดบูนะคะ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศวันวิสาขะให้ทุกคนชมนะคะ ทุกคน มีเอ่อพุทธศาสนิกชนมาทำบุญเยอะเลยค่ะทุกคน นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นพระธาตุนะคะ นี่หลวงปู่ดุลก็อยู่ด้านหลังนะคะ ทุกคนนี่อันนี้คุณแม่เอาดอกไม้มาวางนะคะ สวยมากๆนะคะทุกคนเอ่อแล้วก็จะมีเอ่อการเวียนเทียนนะคะ ก็จะมีพุทธศาสนิกชนมาเวียนเทียนอยู่เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ ที่นี่สวยมากๆเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ เมื่อเช้าแม่ต้อยเวียนเทียนที่วัดบ้านสันเพญเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็ตามใบตองมาทำบุญที่นี่อีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคนอ่านี่วันวิสาขบูชาปีนี้ได้มีโอกาสมาที่นี่นะคะ จะมีอ่าท่านอธิบดีมางานนะคะ งานภายในพระอุโบสถด้านหลังค่ะ มีผู้ว่ามาด้วยนะคะ ทุกคนประมาณหกโมงครึ่งนู่นนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะคะ นี่ มุมนี้สวยไหมทุกคน สวยมากๆเลยค่ะตอนนี้ ตอนนี้เวลาห้าโมงกว่าๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอธิบายวันวิสาขะคืออะไรนะคะ วันประสูติ ตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะคะ ทุกคน นี่ นี่วันปรินิพพานนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่ มุมนี้ก็สวยค่ะทุกคน นี่นะคะ สวยมากค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะคะ นี่ค่ะ สวยงามที่สุดเลยค่ะทุกคน แม่ต้อยเอ่อลาทุกคนด้วยมุมนี้นะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ